สวัสดีครับผมเลียงผาดาวเด่นมวยไทยครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ก็มาสองสามอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ดาวเด่นมวยไทยครับ
อยู่ที่จังหวัด
เกาะสมุย
ก็อยู่ที่เดิม
สุราษฎร์ธานีครับ
ที่เดิมเราเนาะแล้วมีใครช่วยเป็นผู้บังซ้อมตอนนี้
ครับ ก็มีเพื่อนเพื่อนพี่ๆในค่าย
ตอนนี้เราอายุ
ยี่ห้าปีนี้
สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยหกสิบสองครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
โดยปล่อยสี่เก้าห้าสิบกิโล
มวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอยอดมณีเนาะ
ครับ
ยังไม่เคยต่อยกันมั้ง
ยัง
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ครับ ก็ศึกษามาบ้างครับ
เขามวยสไตล์
บู
วันนี้มันจะยอดมณีวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ เรื่อยๆตามสไตล์ครับ
ตามสไตล์มีอะไรจะแก้ไขวุฒิบดีเนาะล่าสุดต่อยที่ไหนไว้
ล่าสุดต่อยช่องสาม
ที่นี่เลยวันนั้นต่อยกับใคร
กับโจโจ้ครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะน็อก
วันนั้นเวทเท่าไหร่
เวทร้อยสี่ครับ
ร้อยสี่วันนี้ต่อยร้อยห้าแล้วเราได้หนึ่งปอนด์ด้วย
ครับ ใช่
อืมถ้าเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะพอดีครับ
มาสบาย
ครับ
ร่างกายตอนนี้
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะรุ่นพี่กลับบ้านนะ
ครับผม
คุมมากี่กิโลไฟนี้
สอง สองกิโลได้
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ร้อยกว่าไฟครับ
คนจังหวัด
นครศรีครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
กาก็พี่น้องชาวจังหวัดนครและพี่น้องชาวจังหวัด ตัวมุ้ยไว้เจียจะเป็นกำลังใจด้วยครับอย่างนี้เต็มที่แน่นอนครับ
อ่ะขอโชคดีขอบคุณมากครับ